องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมงสืบสานประเพณีแข่งเรือห้าฝีพาย สร้างสามัคคีในชุมชน มีทีมเรือของแต่ละหมู่บ้านเข้าร่วมประลองความเร็ว สิบสอง หมู่บ้าน ที่หนองน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ดร.สมเกียรติ ตระกูลฟาร์มธวัช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดโครงการสืบสานประเพณีแข่งเรือประเภทห้าฝีพาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมง ร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จัดการแข่งขันขึ้น นายจรัญ วงศ์เสนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมงกล่าวว่า ในการจัดแข่งขันปีนี้ได้จัดสองประเภทด้วยกันคือ การแข่งขันเรือประเภทชายห้าฝีพาย และการแข่งขันเรือประเภทหญิงห้าฝีพาย เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนด้วยกัน อีกทั้งส่งเสริมฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ และถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลัง รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนตำบล เสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง และส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายในชุมชน บรรยากาศของการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ชาวบ้านจากแต่ละหมู่บ้านต่างพากันออกมาเชียร์ให้กำลังใจทีมแข่งเรือของหมู่บ้านตนเอง โดยเฉพาะประเภทหญิงห้าฝีพาย ก็เอาจริงเอาจังกับการพายเรือแข่งขัน ถึงแม้ว่าจะมีเวลาซ้อมเพียงแค่สามวันเท่านั้น ซึ่งมีชาวบ้านเกือบห้าร้อยคนมาร่วมแข่งขัน ร่วมชมร่วมเชียร์กันอย่างคึกคักสนุกสนานกันเต็มที่ตลอดทั้งวัน
โอ้โห ท่าน อุตสาหกรรมนอกประเทศยาจากนอกท่านขอได้ขอเหนือไทย ท่านผู้ช่วย ท่านผู้ใหญ่วิชิตโดดเลย <laughs> นี่แหละ